เอามาต่อเลยนะต่อเลยนะคือจริงๆเรื่องเนี้ยที่จะเล่าอ่ะมันคือเรื่องของอาทิตย์ที่แล้วที่กะว่าจะใช้เป็นเรื่องสุดท้ายเพราะว่ามันดูเวียดเวียดดีแต่เสียงหมดก่อนก็เลยไม่ได้เล่าไปเรื่องนี้ชื่อเรื่องว่าไดอารี่ของเพื่อน เรื่องนี้มันเริ่มต้นขึ้นที่ตัวของผู้เล่าเนี่ยเขาไปเที่ยวบ้านเพื่อนคนหนึ่งแล้วกันไปเที่ยวห้องเพื่อนไม่ใช่บ้านไปเที่ยวห้องนอนของเพื่อนแล้วแอบค้นไดอารี่แล้วพอเปิดไดอารี่มาก็เจอว่าวันที่ตืดเดือนตืดปีตืดตืดสอบติดมหาลัยตืดตืดได้เพื่อนชื่อตืดตืดด้วยแหละไอ้เพื่อนชื่อตืดตืดเนี่ยก็คือชื่อของตัวผู้เล่าเองพอเขาเห็นเขาอ๋อนั่นชื่อเรานี่หว่าบันทึกเนี้ยน่าจะเป็นบันทึกที่เขียนไว้ในวันแรกของการเข้าเรียนมหาวิทยาลัยของเพื่อนตัวผู้เล่าได้ซึ่งมันก็มีชื่อของตัวผู้เล่าปรากฏอยู่ด้วยมันก็จะเขินๆเนาะที่แบบว่าหุยเพื่อนเราจดไดอารี่ถึงเราด้วยแหละว่าแบบเข้ามหาลัยแล้วได้เพื่อนคนนี้เป็นเพื่อนอะไรอย่างนี้ก็เริ่มรู้สึกว่าเอ ไอเอเนี่ยที่เป็นเพื่อนของตัวผู้เล่าหรือเจ้าของไดอารี่เนี่ยก่อนเจอกันก่อนรู้จักกันเนี่ยมันเป็นคนยังไงวะขอแอบย้อนกลับไปดูหน่อยละกันย้อนไปได้นิดนึงไปสังเกตเห็นวันวันหนึ่งเข้าเป็นวันที่ตืดเดือนตืดปีตืดตืดข้อความเขียนแค่ว่าวันนี้ฉันฆ่าแมวอีกตัวหนึ่งได้แบบเฮ้ยเผลออุทานออกมาด้วยคอนเทนต์ที่มันดูแบบน่ากลัวสยองขวัญนะก็เริ่มรู้สึกว่าเอ ใช่ปะวะแต่ข้อความทั้งหมดนั้นนะเขียนด้วยลายมือที่เรียบร้อยเว้ยไม่ต่างจากไดอารี่หน้าๆที่เขาเปิดอ่านมาเลยเว้ยแต่มันดูเยือกเย็นแล้วก็โหดร้ายเกินกว่าจะเป็นเพื่อนเขาไม่แน่ใจไม่แน่ใจยังคงไม่ชัวร์ลองพลิกไปหน้าต่อไปแล้วกันวันที่ตืดเดือนตืดปีตืดตืดวันนี้ฆ่าแมวไม่ได้พรุ่งนี้จะพยายามใหม่เปิดกลับไปต่อวันนี้ฉันฆ่าแมวตัวใหญ่ได้รู้สึกดีมากอืมเปิดไปอีกวันนี้โดนแม่ตีเพราะทำพื้นห้องเปื้อนเลือดแต่ฉันไม่สนใจก็แม่เองไม่เข้าใจความจำเป็นของสิ่งนี้นี่นะถึงตอนนี้เริ่มรู้สึกขนลุกละว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นกับเพื่อนกูวะทำไมมันดูโหดร้ายจังวะเริ่มรู้สึกไม่สบายใจความกลัวเริ่มก่อตัวภายในใจแบบนิดๆหน่อยๆละทุกหน้าของไดอารี่อ่ะมันมักจะมีเรื่องของการฆ่าแมวบันทึกไว้อยู่เว้ยรู้สึกว่าหยุดอ่านไม่ได้เปิดไปต่อตอนนี้เริ่มเบื่อแมวแล้วบางทีน่าจะลองอย่างอื่นบ้างพรุ่งนี้จะออกจากบ้านเกิดแล้วรู้สึกไม่มั่นใจเกี่ยวกับชีวิตใหม่เลยแต่ก็รู้สึกตื่นเต้นเหมือนกันขอให้มีเพื่อนดีๆสักคนก็พอแล้วตรงเนี้ยน่าจะเป็นบันทึกก่อนที่ เอ จะย้ายออกจากบ้านเกิดมาอยู่เมืองใหญ่หรือก็คือก่อนจะย้ายเข้ามามหาวิทยาลัยนั่นแหละก็รู้สึกว่า เอ มีความกังวลเหมือนคนทั่วไปเหมือนกันนี่หว่าก็เลยอ่ะลองย้อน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 กลับไปหน่อยขอไปดูไดอารี่เก่าๆหน่อยไอ้ตรงฆ่าแมวอาจจะอาจจะผิดพลาดอาจจะผิดพลาดอาจจะไม่ใช่ย้อนมาวันที่สี่กันยายนปีเฮเซตืดๆวันนี้ฝันอีกแล้วพอทีเถอะขอร้องล่ะ มันเป็นเรื่องที่ผ่านไปแล้วหายไปจากหัวฉันสักทีตัวผู้เล่าหยุดนิ่งเลยเว้ยพออ่านประโยคนี้ปุ๊บรู้สึกว่าเอ๊ะเหมือนช่วงเวลาเนี้ยวันที่สี่กันยายนเนี้ยไอเอเนี่ยจะฝันถึงเรื่องเดิมๆซ้ำไปซ้ำมาจากประโยคพอจะอ่านได้ว่าเขาเริ่มหงุดหงิดกับการฝันถึงสิ่งเดิมๆมากพอละเลยพลิกจากกันยายนกลับไปที่ยี่สิบสี่สิงหาคมย้อนไปอีกรู้สึกแย่มากพอเถอะเลิกมาโผล่ในฝันฉันสักทีไปผุดไปเกิดซะคำว่าไปผุดไปเกิดทำให้ตัวผู้รู้สึกแปลกๆละมันมันชวนสะดุดใจกับมันชวนแบบเอ๊ะทันทีเลยครับว่าไปผุดไปเกิดถ้าเดาจากคำว่าไปผุดไปเกิดเนี่ยน่าจะหมายถึงใครบางคนที่เสียชีวิตที่เอรู้จักและอาจจะถูกคนที่เสียชีวิตนั้นนะหลอกหลอนในฝันซ้ำๆเริ่มเกิดคำถามว่าแล้วใครกันล่ะที่เป็นคนเสียชีวิตเปิดหน้ากระดาษไปต่อเปิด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 พยายามสแกนหาคำที่ว่าความฝันหรือการตายของใครบางคนหนึ่งปีสองปีสามปีสี่ปีทุกหน้าที่เปิดไปเนี่ยสี่ปีเนี้ยพูดถึงความฝันอยู่เว้ยแล้วก็เหมือนคนที่โผล่มาในความฝันของ เอ จะเป็นคนที่เสียชีวิตไปเมื่อประมาณสิบปีที่แล้วและตอนเนี้ยแม้ว่า เอ จะเป็นนักศึกษาแล้วนะคนคนนั้นที่เสียชีวิตเมื่อสิบปีที่แล้วอะยังคงมาปรากฏตัวในความฝันอยู่เว้ยก็เลยนั่งคำนวณเวลาดูสิบปีก่อนก็น่าจะเป็นช่วงอยู่ประมาณประถมปลายปห้าปหกก็เลยลองกะดูว่าหนึ่งปีเนี่ยมันหนาประมาณไหนวะเปิดฟึบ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 เอาวะไปให้ใกล้จุดที่น่าจะเจอคนเสียชีวิตให้ไวที่สุดเลยโดยการเปิดพลิกไปไกลๆเลยให้หา keyword ของคำว่าตายแล้วหายไปเสียชีวิตอะไรมานี้พอมันเปิดหา keyword ตายแล้ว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 ในการสแกนหาเราจะเหมือนติดนิสัยเนาะพอเราจะหาคำไหนเราจะเผลอเลือกเลือกเลือกหาเงี้ยแล้วก็เผลอพูดคำนั้นออกมาแบบเช่นกินข้าวกินข้าวกินข้าวอะไรเงี้ยแต่ในเรื่องเนี้ยมันคือคำว่าตายแล้วเขาก็นั่งลากนิ้วหาคำว่าตายแล้ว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 จนกระทั่งไปเจอช่วงหนึ่งในไดอารี่เป็นช่วงที่ไอเอเนี่ยอยู่ปห้าในไดอารี่พูดถึงการเสียชีวิตของเพื่อนคนหนึ่งที่ชื่อว่า F คุงวันที่สองกุมภาพันธ์ปีเฮเซตึ๊ดๆวันนี้ไปเล่นกับ F คุงที่หลังเขาแล้วเราก็ทะเลาะกันพอฉันผลักเขาออกไปเขาก็ตกลงไปในบ่อน้ำพยายามจะยื่นมือไปช่วยแล้วแต่เอื้อมไม่ถึงรู้ตัวอีกที F คุงก็หายไปแล้วด้วยความที่เนี่ยตรงเนี้ยมันรู้สึกน่ากลัวมากเว้ยมันเป็นการฆาตกรรมอ่ะมันทำให้ตัวของผู้เล่าเผลออ่านออกเสียงแล้วก็อึ้งไปเลยเว้ยเปิดมาต่อจากกุมภามาที่มีนาคมยี่สิบสองมีนาคมปีเฮเซตึ๊ดๆตั้งแต่ F คุงหายไปโรงเรียนก็วุ่นวายมากตำรวจเองก็มาพ่อแม่ F คุงก็ถามโน่นถามนี่แต่ฉันก็บอกไปนะว่าไม่รู้เรื่องอะไรสงสัย F คุงน่าจะตายไปแล้วมั้ง จากที่อ่านดูถึงตรงนี้เหมือน A จะไม่ได้เล่าให้ใครฟังเลยว่าตัวเองผลัก F คุงตกน้ำไปจากมีนาคมมาสู่สิบหกพฤษภาคม F คุงมาปรากฏตัวในฝันตัวของเขาเหมือนจะกลายเป็นสีเขียวๆแล้วก็มีกลิ่นเหม็นมากเปิดมาต่อที่หนึ่งมิถุนายน F คุงมาปรากฏในฝันอีกแล้วหน้าของเขาเละจนดูไม่ออกเลยน่ากลัวมากเหมือนเขาจะพยายามพูดอะไรบางอย่างแต่ฉันฟังไม่รู้เรื่องเปิดมาอีกสิบเอ็ดกรกฎาคม F คุงขอโทษนะอย่ามาโผล่ในฝันฉันอีกเลยสิบเอ็ดกรกฎาคมมาโผล่เก้าสิงหาคมอีก F คุงขอโทษจริงๆโปรดยกโทษให้ฉันด้วยตั้งแต่ตรงเนี้ยเป็นต้นไปเลยนะบันทึกจะเต็มไปด้วยคำขอโทษของ A เว้ยที่มีต่อ F คุงอย่างต่อเนื่องซึ่งแน่นอนมันยังมีไดอารี่เรื่องราวในชีวิตประจำวันถูกเขียนด้วยบ้างพวกกีฬาสีเอ่ยทัศนศึกษาเอ่ยหรือการไปเที่ยวภายในครอบครัวเรื่องสนุกสนุกทั่วไปอะไรเงี้ยมีอยู่แต่ทุกๆแทบจะทุกวันเลยมันต้องมีหนึ่งสักหนึ่งบรรทัดอะที่มีประโยคเกี่ยวกับ F คุงการขอโทษการขอให้ยกโทษให้การอะไรให้ออกจากฝันไปสักทีของระหว่าง A กับ F คุงเนี่ยและลายมือที่เขียนจากที่เราเคยเล่าให้ฟังว่าตอนมหาลัยเป็นคนเขียนลายมือเรียบร้อยมากมันกลับดูบิดเบี้ยวแล้วก็เหมือนเครียดมากจนเผลอกดปากกาแรงๆแล้วแบบรู้ได้เลยว่ามันเป็นการกดปากกาเขียนอย่างแรงจนกระดาษแทบจะทะลุแล้วมันจะดูรู้สึกว่ากดหนักข้อขึ้นทุกครั้งที่บันทึกเกี่ยวกับเรื่องของ F คุงตัวพวกเราก็เลยทำการอ่านต่อไปเรื่อยรู้สึกเริ่มสนุกกับการติดตามชีวิตไอ A นี่ละอ่านต่อไปเรื่อยจนกระทั่งตัว A เข้ามัธยมต้นก็ยังคงมีบันทึกเรื่องของ F คุงปรากฏให้เห็นอยู่อย่างต่อเนื่องจนไปเจอวันที่ สี่ พฤศจิกายน ปีเฮเซตึ๊ดๆมีการเจอกระดูกของ F คุงที่บ่อน้ำทุกคนพากันแตกตื่นแต่ฉันกลับรู้สึกกลัวแต่สุดท้าย F คุงก็ถูกระบุว่าเสียชีวิตเพราะอุบัติเหตุพ่อแม่ก็มาเล่าให้ฉันฟังว่าพ่อแม่ของ F คุงอ่ะพูดว่าดีแล้วที่เจอกระดูกโชคดีแล้วนะที่อย่างไรที่ก็ยังเจอกระดูกอะไรเงี้ยแต่ฉันกลับรู้สึกอึดอัดจนแทบหายใจไม่ออกเลยดูเหมือนว่า F คุงจะถูกพบในที่สุดนั่นแหละมันก็ทำให้ฉันรู้สึกทุกข์ทรมานและความรู้สึกผิดก็ทวีความรุนแรงขึ้นเหมือนกันหรือแปลง่ายก็คือการที่เจอศพมันทำให้ตัว A ไม่สามารถหลอกตัวเองได้แล้วว่า F คุงยังไม่ตายหรือเขาไม่ใช่ฆาตกรมันเป็นการการันตีเลยว่าเขานั่นแหละคือฆาตกรเว้ยและ F คุงก็ตายไปแล้วจริงๆบวกกับการกลัวด้วยแหละว่าคนจะรู้ว่าเขาอ่ะคือคนที่สังหาร F คุงอะไรอย่างนี้ไดอารี่ยังคงเขียนต่อจากพฤศจิกายนมาสู่ ยี่สิบสี่ มกราคม F อย่าเข้าฝันฉันอีกเลยฉันฟังไม่รู้เรื่องเธอกำลังพูดอะไรจากมกราคมมาถึงห้ามีนาคมขอโทษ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 จากห้ามีนาคมมาสู่สิบเก้าพฤษภาคมได้โปรดยกโทษให้ฉันทีเถอะขอโทษจริงๆพอเถอะฉันทนไม่ไหวแล้วสิบเก้าพฤษภาคมมาโผล่ยี่สิบแปดพฤษภาคมคอของ F หลุดออกทั้งตัวเน่าเฟะไปหมดตาหลุดออกมาฉันโดนคว้าขาไว้วันที่หกมิถุนายนวันนี้เป็นครั้งแรกที่โดน F ฆ่าถูกจิ้มตาถูกบีบคอถูกเอาแมลงและโคลนยัดปากมันเป็นความฝันนะแต่เจ็บปวดและทรมานเหลือเกินจากยี่สิบแปดพฤษภาคมมาสู่สิบสามมิถุนายนวันนี้ก็โดน F ฆ่าอีกโดนทุบด้วยก้อนหินหลายครั้งเจ็บมากๆเลยวันที่สิบเจ็ดมิถุนายน F ที่ทั้งตาและลิ้นเละเป็นโจ๊กกำลังยิ้มดูเหมือนเขาจะสนุกเวลาควักตาฉันแล้วก็กัดกินฉันเหมือนกับซอมบี้ถึงตรงเนี้ยตัวพวกเราเริ่มรู้สึกคลื่นไส้นิดหน่อยจนต้องหยุดอ่านแล้วแบบพักสูดหายใจเว้ยไดอารี่ช่วงมัธยมของ A เนี่ยเต็มไปด้วยบันทึกเกี่ยวกับ F คุงโดยเฉลี่ยแล้ว F คุงจะมาปรากฏในฝันเดือนละประมาณสามครั้งบางเดือนนี่ถึงหกครั้งเลยเนื้อหาส่วนใหญ่ของมัธยมเนี่ยจะเขียนเกี่ยวกับการที่ A ถูก F คุงฆ่าในฝันและความรุนแรงในฝันมันจะทวีความแบบทวีคูณขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเลยเว้ยตัวพวกเรารู้สึกอ่าสะอิดสะเอียนอ่ะก็พลิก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 แล้วก็จะเจอคำว่าวันนี้โดนฆ่าอีกแล้วพลิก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 วันนี้โดนฆ่าอีกแล้วพลิกพลิกพลิกวันนี้โดนฆ่าอีกแล้วจนกระทั่งไปสะดุดถึงข้อความหนึ่งในช่วงที่ตัวของ A อยู่มัธยมปลายวันที่ยี่สิบเอ็ดเมษายนวันนี้ฉันเป็นฝ่ายฆ่าได้ถือว่าฉันชนะแล้วกันเมื่อวานโดนฆ่าแต่ยังไงจัดการได้พอหักแขนหักขาแล้วเหมือนหนอนตัวเบ้อเริ่มเลยสนุกดีอ่านถึงนี้ปุ๊บตัวผู้เล่าเผลออุทานมาว่าฮะคือลักษณะการเขียนมันเปลี่ยนแปลงไปอย่างชัดเจนเลยเว้ยเหมือนบุคลิกของ A มันพลิกกลับมากลายเป็นคนโหดร้ายอะจากเด็กที่กลัวแล้วขอโทษขอให้ให้อภัยสู่เด็กที่มีบุคลิกรุนแรงและโหดร้ายอะที่น่าตกใจเลยคือ A ฆ่า F คุงได้ในความฝันเว้ยวันที่สองพฤษภาคมวันนี้ก็แพ้อีกแล้วอ้วกไส้แตกแต่ยังไม่ตายโกงเกินไปไหมแล้วเมื่อไหร่จะหยุดกินฉันสักทีวันที่สิบแปดพฤษภาคมแพ้อีกแล้ววันนี้โหดกว่าปกติตื่นมาถึงก็อ้วกเลยวันที่ยี่สิบสองพฤษภาคมชนะแล้วพอผ่าหัวออกมาเหมือนมีอะไรไหลออกมาด้วยน่าขยะแขยงสุดๆวันที่เก้ามิถุนายนเผลอหักนิ้วตัวเองในฝันตื่นมานิ้วหักจริงวันที่ยี่สิบสองสิงหาคมเจ็บเจ็บหัวแตกเจ็บที่หัวต่อให้ตีหัวเพื่อให้ตัวเองตื่นแล้ว F ยังไม่หายไปไหนเลยแต่บาดแผลกลับมาเกิดที่หัวในชีวิตจริงณตรงเนี้ยที่บันทึกไดอารี่เนี่ยมันมีรอยเลือดเปื้อนอยู่ด้วยเว้ยตัวผู้เล่าที่อ่านเนี่ยขนลุกทั้งตัวแล้วเว้ยเริ่มรู้สึกได้ว่าไอเอจิตไม่ปกติละเหมือนโดนฆ่าในฝันเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนจิตไม่ปกติแล้วอะแล้วก็เหมือนว่า F คุงจะมาปรากฏในฝันของ A อีกหลายๆครั้งเลยเว้ยทั้งคู่ฆ่ากันไปฆ่ากันมาในฝันอย่างเงี้ยหลายรอบเลยตัวอักษรตอนเนี้ยที่อ่านมาเรื่อยๆจำได้ปะจนถึงหน้าแรกๆที่เขาเปิดอ่านเกี่ยวกับการที่มาอยู่มหาลัยของ A มันไม่มีเกี่ยวกับ F คุงเลยเว้ยก็เลยลองอ่านต่อไปเพื่อจะหาคำตอบให้ได้ว่าอะไรทำให้ A กลายเป็นคนที่สดใสมามหาวิทยาลัยแล้วบันทึกว่าได้เพื่อนใหม่ด้วยแหละได้วะมันเกิดอะไรขึ้นวะก็เลยต้องตามอ่านต่อเพื่อจะได้หาความจริงวันที่ยี่สิบเก้าธันวาคม F ต้องการอะไรกันแน่นะเขาเหงาเหรอหรืออยากให้ฉันไปอยู่ด้วยหรือเพราะฉันเป็นคนฆ่าเขาเขาเลยมาฆ่าฉันซ้ำแล้วซ้ำอีกถ้าอย่างนั้นถ้าฉันพาใครสักคนไปที่บ่อน้ำนั่นล่ะเขาจะไม่มาหาฉันหรือเปล่าฉันควรหาเพื่อนให้เขาเล่นวันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์พาบีไปบ่อน้ำนั้นฉันอธิษฐานต่อหน้าบ่อน้ำที่ F จมว่านี่คือเพื่อนใหม่นายนะอยากทำอะไรก็เชิญเลยวันที่ยี่สิบหกพฤษภาคม B พยายามฆ่าตัวตายทั้งทั้งที่ตลอดมาสามเดือนที่ผ่านมา F ไม่เคยปรากฏตัวในฝันเลยแต่วันนี้กลับโผล่มาอีกแสดงว่าถ้าพาเพื่อนไปที่บ่อน้ำนั่นวันที่สี่มิถุนายนพา C ไปที่บ่อน้ำ F นี่คือเพื่อนใหม่นายนะวันที่หกตุลาคมโอ้โหครั้งนี้อยู่ได้นานพอตัวเลย F อดใจไว้ก่อนเดี๋ยวจะหาเพื่อนใหม่ให้วันที่ยี่สิบสามมกราคมไม่คาดคิดเลยว่าดี จะตายเพราะอุบัติเหตุหรือว่าเป็นเพราะฝีมือ F กันนะวันที่สองเมษายนจะเข้ามหาวิทยาลัยที่ไหนดีนะต้องหาเพื่อนที่ยอมตามกลับมาเที่ยวบ้านให้ได้ไม่งั้น F โวยวายอีกวันที่ยี่สิบสองพฤษภาคมรู้สึกว่าตึ๊ดๆก็ดูโอเคดีถ้าชวนมาเที่ยวบ้านเกิดเขาจะยอมมาไหมนะสงสัยต้องให้สนิทกว่านี้อีกหน่อยตึ๊ดๆคือชื่อตัวผู้เล่านะวันที่แปดกรกฎาคมพอบอก F เรื่องตึ๊ดๆก็ดูดีใจวันนี้โดนฆ่าไปสามรอบแต่รู้สึกได้เลยว่าจะมีเรื่องดีๆรออยู่วันที่สิบแปดตุลาคมรู้สึกว่าสนิทกับตึ๊ดๆขึ้นมากเลยว่าจะลองชวนมาเที่ยวที่บ้านตอนหน้าร้อนปีหน้า F ก็ดูตั้งตารออยู่เหมือนกันนะถึงตรงเนี้ยตัวผู้เล่าสับสนจนแทบคลั่งเลยในไดอารี่ของ A ที่เข้ามหาวิทยาลัยมีชื่อของตัวผู้เล่าปรากฏแล้วก็เริ่มมีการพูดถึงว่าตัวของ A พยายามจะชวนตัวผู้เล่าไปที่บ่อน้ำเว้ยเพื่อจะให้ตัวของผู้เล่าไปเป็นของเล่นให้กับ F ทันอยู่ใช่ไหมเข้าใจอยู่ใช่ไหมคือณถึงตรงเนี้ยตัวของไอ A เนี่ยเริ่มมีการบันทึกว่าเข้ามหาลัยแล้วเจอกับตัวผู้เล่าตัวผู้เล่าดูโอเคดีนะเอาไปเล่าให้ F ฟัง F ดีใจตัว A เริ่มทำความสนิทกับตัวผู้เล่ามากขึ้นแล้วกะว่าจะชวนตัวผู้เล่าเนี่ยมาเที่ยวที่บ้านของตัว A เพื่อจะพาตัวผู้เล่าไปบ่อน้ำที่ F เสียชีวิตเพื่อจะให้ตัวผู้เล่าเนี่ยไปเป็นของเล่นให้กับไอ F ตัวผู้เล่ารู้สึกสับสนมากๆเว้ยไอ B ไอ C ไอ D ที่ปรากฏในไดอารี่ตอนนี้เป็นไงบ้างวะรู้อย่างเดียวเลยนะคือแค่ไอ D ที่เสียชีวิตจากอุบัติเหตุนอกนั้นอีกสามคนไม่รู้เลยว่าเป็นตายร้ายดียังไงซึ่งถ้าตัวของผู้เล่าเนี่ยถูก A พาไปที่บ่อน้ำที่ F เสียชีวิตอะจะเป็นยังไงบ้างเขาจะฝันถึง F แบบที่ A เป็นไหมแล้วในฝันเนี่ยเขาจะถูก F ฆ่าซ้ำแล้วซ้ำเล่าเหมือนกันหรือเปล่าหรือเขาจะลงเอยเหมือนไอ D ที่เสียชีวิตจากอุบัติเหตุคือแค่จินตนาการถึงเหตุการณ์ที่พอจะเกิดขึ้นได้มันก็รู้สึกตัวเย็นเจี๊ยบขนลุกเริ่มรู้สึกกลัวเริ่มรู้สึกหวาดผวาละแต่ยังคงอยากจะอ่านต่อไปอีกแต่จังหวะที่กำลังจะเปิดหน้าอ่านได้ยินเสียงดังเกรกเสียงของประตูห้องก็เปิดขึ้นเว้ยไอเอกลับมาแล้วตัวผู้เล่าที่นั่งอ่านไดอารี่อยู่เกือบสามชั่วโมงตกใจรีบยัดกลับไปแล้วแกล้งทำเป็นนอนเล่นมือถือแล้วพอเอเดินเข้ามาในห้องก็พยายามจะทักให้ปกติที่สุดเหมือนว่าเขาไม่รับรู้เรื่องอะไรเลยเว้ยแบบเอ้ยโย่กลับมาแล้วเหรอเพื่อนอะไรอย่างงี้ตัว A แบบเออโทษทีนะมึงพอดีงานพาร์ทไทม์เข้ามาด่วนอันนี้ของฝากนะตัว A เอาถุงข้าวหน้าเนื้อมาวางบนโต๊ะเว้ยซึ่งตอนนั้นเองเขาสังเกตได้เลยว่า A เหลือบสายตาไปมองที่ไดอารี่เว้ยตัวผู้เล่าเลยรีบแบบว่าเอ้ยโอ้โหข้าวหน้าเนื้อเหรอโหขอบใจมากนะมึงแล้วก็ทำเป็นแบบว่าชวนคุยเรื่องของฝากณตอนนั้นเขารู้สึกว่าเขาทำตัวไม่ถูกเว้ยเริ่มอยู่ไม่สุขรู้สึกแบบลุกลี้ลุกลนรู้สึกแบบต้องขยับตัวตลอดเวลาก็เลยเอ้าคิดอะไรไม่ออกเว้ยแกะข้าวกินมั่งเลยกันจังหวะกำลังนั่งกินข้าวอยู่กินกินกินไอเอพูดขึ้นมาว่าเอ้ยมึงปิดเทอมฤดูหนาวเนี่ยสนใจไปเที่ยวบ้านกูปะที่บ้านกูมีแบบเที่ยวที่เที่ยวหลายที่เลยนะอะไรเงี้ยซึ่งพอตัวผู้เล่าเขาได้ยินคำชวนนี้ปุ๊บเขาหยุดตะเกียบทันทีเลยเว้ยทุกอย่างที่อ่านในไดอารี่มันลอยเข้ามาในหัวทันทีเริ่มคิดในใจว่าเอาไงดีวะ แต่ถ้าตอบไม่ก็ก็แย่อีก ตอบไปก็ซวย จะจะลองคิดดูแล้วกันนะ จบประมาณนี้ครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับ ก่อนไปขอกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ใครยังไม่ Subscribe รบกวน Subscribe ให้ด้วยครับ ถ้าชื่นชอบคอนเทนต์ของเราแบบนี้อยาก support อยากสนับสนุนก็ Membership Super Chat Super Thanks ได้หมดเลยครับ หรือแค่เข้ามาดูเฉยๆ กดไลค์ กดแชร์ให้ก็ขอบคุณมากๆแล้ว คอมเมนต์ติชมแนะนำกันได้เต็มที่เลยครับ อย่าด่ารุนแรงเกินไปก็พอ เดี๋ยวทำใจไม่ได้